ของผู้หญิง
ไม่หมายถึงถ้าเกิดว่าเอาอ่ะเอาทั้งคู่
ไม่รู้
อืม
<laughs> โอ้บอสสองตัวชิบหาย
มาบาเหล็กยังไม่พร้อมเลยเงินก็ยังไม่พร้อม
โกปากกาแปลวแววแปลวแววแปลวแวว
มันมีอยู่รอบเนี่ย มันมันมีด่านเนี่ย เป็นด่านน้ำอ่ะ
ว่า
โกปากกาแปล
ทำไมเหรอ
ทางยาวๆอ่ะ
วโกปากกาแปลว
ไอ้ตรงทางที่มอนตะปอมากูวิ่งไปทางนั้นอ่ะ
แปลวแปลว
แล้วกูตะโกนเลยไม่ใช่มึงจะไม่ได้เห็นกูอีก You never see me again
ขอสลับที่นั่งได้ไหมมังกร
ฮะ
ขอสลับที่นั่งได้ไหม
เอา
กูถ่ายวิดีโอ
กูแดกขวดแล้วตอนนี้กูแดกขวด
เรียบร้อยเพื่อนกูกินพลาสติกไปแล้วหนึ่งตัว
แดกไม่เข้าไอ้สัส โอ้ยไม่ได้ซื้อไอ้ดอกพอดเพิ่มเลย
ค่อยซื้อทีหลัง วัด
เนี่ย
<laughs> แม่งที่เอาไปลงที่ต่อแก้ว
เรียกแกเบรียวโว้ยอัดคลิปให้เรียกแกเบรียว
อ่าใช่
ชื่ออะไรอยู่ในแฟง
กูชื่อ
โอ้
Franklin
Franklin กับแฟงมันคล้ายกันนะ โอ้ย
ทำไมอ่ะชื่อชื่อมันคล้ายกันก็พูดไม่ได้เหรอเกเบียล
กูกูพูดแบบเดียวแฟงเหมือนกันหมดเลยแหละเรียกแฟงหมดแหละตอนเนี้ย
นายมีอะไรล่ะเกเบียลนายชื่อเกเบียลส่วนอีกคนนึงก็เกบูล่าทำไมอ่ะ
แล้วทำไมกูเกเบล่าไม่อยู่ไม่มีตังค์ นางไม่มีตังค์นางไม่ออกบ้านหรอก
แต่กูมีไง กูไม่มีหรอกเอาจริงๆ
นางไม่มีตังค์นางไม่ออกบ้านหรอกตอนเนี้ย เราต้องอีกสักครึ่งเราอีกสักสามปีถึงจะเห็นนางนะ
กูไม่มีหรอกเว้ยแต่เพราะว่าทำไมน่ะเหรอ เงินกูโดนโด แม่งโดนโดแม่งโดนโดทีแล้วแม่งโดนโดแต่ละครั้งทีแม่งแพงเหี้ย
หายไปเยอะ
เออ
เออแฟงเล่น
วัด
ไหวไหมล่ะด้านหน้านะ
ไม่ต้องห่วงทุกอย่างสบายดี
แน่
อืมน้อยจะแน่นะ
สคริปต์ แน่นอนแน่นอน Bullet Resistance มาแล้ว
โอ้กูรำคาญเสียงนกหวีดโว้ย
yeah
แต่ไม่มีก็ไปไม่ได้อีก เนี่ยคนเล่นในพวกคนเล่นบอลมันก็จะไม่รู้
ยืม
What the fuck
ยืม
เกิดอะไรขึ้นนะ
ยื
เกิดอะไรขึ้นนะไอ้คนนู้นน่ะ
ม
มันมีคนเปิดระเบิด
ทำอะไรอ่ะ
ไปบอก ปีปี
ยืนนิ่งไปแล้วอ่ะคนเนี้ย
เยี่ยม
เป็นไร
เกิดอาการบ้า
เดิมเดิมเก็บเงินจะเก็บเงิน
กูบ้ากูจะบ้าเหมือนคนคนติดสาร หางมึงน่ากินดีดิ
ไม่ให้กิน
โอ้
เดี๋ยว
ตัวการกระสุนมาเลยอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เอาไอ้นี่เดี๋ยวก็เอาไอ้หางไอ้เอาไอ้ jetpack กับเผาขาหรอก
โอ้พอดีเลย จะกินขาตัวเองย่างอยู่มานี่เลย
ไม่ต้องไม่ต้อง
มานี่มานี่
ไม่ต้องไม่ต้อง teleport หนี
นี่ ไง ไง วัด
อะไรวะไอ้มันมันเปิดอะไรสัตว์ มันเปิดอะไร
ยิง ไปต่อ
มัน มันมันระเบิดตัวเองตายไปแล้วหนึ่งตัว
ดูม มันน่าจะมีเวทที่ชื่อว่าเคออสนะ
อ่า อ๋อ เรียกว่าไททันอ่าฮะ มานี่เลยแก
ว้าย
เบียว
ว่ายน้ำแล้ว เป็นหมารู้สึกว่ายน้ำได้ มึงไม่ใช่หมา มึงไม่ใช่หมา Franklin
เย้
โอ้ย โอ้ไปแล้ว
จีจี
เนี่ยมือถือกูร้อนอีกแล้วไอ้เหี้ยเล่นได้แป๊บเดียวมือถือร้อนละ
อ๋อ
มือถือร้อนอีกแล้วไอ้เหี้ย
แก้ว แก้วอยากรู้อ่ะ
เล่นได้แป๊บเดียวเองอะไร
วัด
มึงเล่นแบบแบบแบบประมาณแบบแบบห้าสิบใช่ไหมมึงชาร์จหนึ่งชั่วโมงได้เท่าไหร่
อะไรนะ
มึงชาร์จหนึ่งชั่วโมงได้เท่าไหร่
ชาร์จหนึ่งชั่วโมงได้เท่าไหร่ตอนที่เหลือไปประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้น
เอ่อเต็มหลอด
โอเค
ยังไม่ถึงไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอ่ะ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงมันก็เต็มแล้ว
แล้วเวลาใช้อะมึงอ่ะ
อันเนี้ยนะ
อ่า
ขึ้นอยู่กับไอตัวก้อนแบต
แล้วโทรศัพท์มึงอ่ะ
โอ้เว็บนี้
แต่ตอนนี้ได้
ใช้หนึ่งชั่วโมง
ได้หนึ่งชั่วโมงแบบเหลือศูนย์เลยนะ
แบบ หนึ่งร้อยอ่ะ ใช้หนึ่งชั่วโมงเท่าไหร่
อ่า เช็ดแมน
หนึ่งชั่วโมงใช้ประมาณยี่ยี่สิบเท่าไหร่ไม่รู้
ระเบิดระเบิดเรียบร้อย
แต่แต่แค่สามชั่วโมงอ่ะแบตโทรศัพท์กูจะหมดแล้ว เฉลี่ยเอาแล้วกัน
แบบไม่หยุดเลยอ่ะนะ
อืมเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยแบตกูจะหมดอยู่เนี่ยด้วยต้องชาร์จเนี่ย
ว่าของกูถึกนี่หว่า ถ้าหนึ่งชั่วโมงเต็มแล้วก็เล่นยาว
อืม
หกชั่วโมง
อ๋อแบตให้วางถึก
อืม
ลดประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
โอ้โห
มัง
เล่นเช้ายาวๆอ่ะ อะไร
มาจัดการป้องกันให้นิดนึงดิ เดี๋ยวเวฟหน้าจะเริ่มจากการทำหน้าที่กูแล้ว
เนี่ย
จากการอะไร
เนี่ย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 
damage
ดอเมจ
ทำ damage แทนพวกมึงแล้วเนี่ย
โอเค
รอกูวางไอ้นี่ก่อนดีเจก่อนสองตัว
โหมดไหนฟาร์มได้ดีที่สุดสำหรับกูตอนนี้ คริสต์มาสไนท์สอง
รู้อยู่ว่าทำไม
แต่ต้องแลกกับการที่มีอาการเสี่ยงคอมจะดับตอนไหนไม่รู้ เอาหมอไหม
นบ เวฟ เวฟประมาณยี่สิบแปดนู่น
วางไว้เลยดีกว่า วางตรงไหนดี ตรงนี้ละกัน
ยังไงก็ได้ กูต้องวาง กูต้องวางตัวปาระเบิดยี่สิบตัว
วางไหม แล้วหมอสายบน เพราะว่าหมอสายล่างไม่ค่อยได้ใช้
อ้าว
หมอสายล่างก็ใช้กับจักรนอสเท่านั้น
I am bulletproof
ดื่ม
เวท
เห็นว่าไอ้เนี่ยบอกกูจะอัปเดตแล้ว
โอ้ย
ผลรูมจะ rework กว่าจะกลับไปเล่นดีไหมเนี่ย
อย่า อย่าพูดเลย อย่าพูดถึงบล็อกฟุต
มีเปล่าเถอะผลดูมอะ
เคยมีเว้ยเคยใช้เว้ย มันอยู่ในรหัสเนือนในสามรหัสกูอะ
กูมีผลรูมประมาณกี่ผลแล้วไม่รู้เนี่ย
กู คือมาฝั่งนี้ไหน มาฝั่งนี้แล้วให้ฝั่งนี้พูดบ้างนะ กูเสียผลโมจิไปตอนที่อัปเดตมา
โอ้โหโมจิแต่ก่อนดีมาก โมจิแต่ก่อนโคตรขี้โกงเลยเว้ย
กู กูกินโมจิไปตอนที่อัปเดตมันมา อัปเดตอันนี้
รู้จักเปล่าคนมีผลมังกรแดกไปรออัปเดต
แต่ แต่อันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันต้องไปโลกสามและกูเวลไม่พอ
อืม
ตอนนั้นกูเขียนกูคิดไว้ในสมองเลยว่าคิดวิเคราะห์แยกแยะ <laughs> น่าจะเข้าใจนะว่าทำไม
โม เดี๋ยว โมจิปกติกับโมจิตื่นอันไหนมันกันไอ้นี่นะ
กันเลย
เป็นพาเอเป็นสายโลเกีย
มันมันเป็นสายโลเกีย
เป็นสายโลเกีย
มันเสมันเป็นสายโลเกียตอนที่ไอ้นี่เปิดฮาคิ ฮาคิสังเกตอะมันจะกลายเป็นโลเกียเลย
ไม่ครับสังเกตมันไม่กลายเป็นโลเกียนะปกติ กูตอนที่กูเล่นโมจิกูจำได้ว่ากูไม่ได้เปิดให้สังเกตมันก็เป็นโลเกีย
มันก็เป็นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
กูงงละ
มันเป็นอยู่แล้วแก้ว
กูฟาร์มกูฟาร์มยังไงไม่รู้ไอ้เหี้ย ฮาคิฮาคิสังเกตกับฮาคิเกาะตันแม่งตั้งแต่โลกแรกเลย
มันจะไม่เราเกียร์ก็ต่อเมื่อมันเปิด skill ฮาคิเกาะเท่านั้น
แก้วเมดิกมึงถึงเหรอ
ถึงถึงอยู่ถ้าอัพตันถึง
แต่เกมมันควรมีอันนั้นนะระบบนั้นอ่ะ ถ้าเปิดเยอะเกินไปหัวจะเวียนหัว
ใน
ฮะ
ในเมคคือมันเวียนหัวเหรอ
เออถ้าเปิดเยอะไปอ่ะไม่ดี
เพราะอะไรอ่ะคนคนทั้งเกมไม่เปิดไว้ตลอด
เออแม่งโกงเกินนี่อ่ะ
มีโอกาสอกแตก
สายโลเกียคือ แต่เราต้องเนื้อผลนะเด็ก ถ้าทำให้มึงหัวกันเนี่ย
กูต้องอัปเกรดเป็นแพดโบน่ะ
เวฟสุดท้ายยังไง
อืม อย่าง
กูกลัวว่าบอสมันจะเวฟสุดท้ายแล้วบอสมาเนี่ยแหละ
เรียบร้อย sniper ของไอ้มังกรตายห่า
เอ้า
กูเล่นสายเราเถิดเลย
กูเล่น
ไม่ได้หลายกัน
กูเล่นสายเลยปาระเบิด
กูเป็นสายสปอน กูอยู่ด้านที่สปอน
Shred them all
เอาไปเลยลูกรักกูเย็น ไป
แม่งนี่พวกเราไม่มี Juggernaut Juggernaut ไอ้นี่ skin อื่นกันแล้วเหรอเนี่ยว้าย
อะไรเกิดอะไรขึ้น
แม่งยิงกันไอเดียกูกูจะอัพเลย
กูชอบตัวนี้สุดแล้วเป็นคู่กูเนี่ย
แล้วคือกูกูต้อง
ลืมไปน้อง
กูต้องสแปมตัวนี้โคตรโคตรเยอะเลย
ห้ามให้หน่อยกูต้องการเงิน
จะจัดไป
คีรอบรีพอร์ติก
ฮะ เช็ดความกี่ผิด
เอ้า
กูกูเอาตัวละครเนี้ยไปลงไอ้นี่ ไปลง Elite เนี่ยกูบอกเลยว่าถ้าเกิดว่ากูสแปมอย่างเงี้ยปุ๊บแม่งจะไม่มีตัวอะไรยืนอยู่แน่นอน
นะครับ
แป๊บหนึ่งมีคนโทร
เอ้าเกิดอะไรขึ้นนั่น
ประกาศผลแล้วนะคะ
คอเซ็นเตอร์ไอชิบหาย
แดม
มึงเคยกดคอมพิวเตอร์ไหมตอนมึงเล่นเกมอยู่ แล้วมึงหลุด
เพราะคอเซ็นเตอร์กดรับปุ๊บเป็นคอเซ็นเตอร์กูกูปาโทรศัพท์ทิ้งเลย
บอกว่าโทรมาหาพ่อมึงเหรอ กูจะพูดอย่างนั้นน่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าคอลเซ็นเตอร์ปะทะเกอร์
เอาแฮกเกอร์แฮกแม่งเลยแต่
แฮกเกอร์ชนะ
แล้วจากนั้น เลิกตีขวดได้ไหมหูกูจะระเบิดแล้วเนี่ย
เฮ้ยสแตมมัน
เวฟหน้าบอสแล้ว
รอเงินกูมาก่อน รถถังยังไม่ตันเลย
กูต้องสแปมจอนด้วยอะ แต่กูไปสแปมในโหมด Elite ดีกว่า
ทำไมกูเป็นทหารผ่านศึกวะ
ฮะ
เพิ่งสังเกต
โอ้โอ้แหลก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 
จากอัศวินยุคกลางกลายเป็นทหารผ่านศึกแทน
กูว่าอยู่ทำไมเงินกูถึงไม่ได้เยอะกูลืมอัพฟาร์มอันหนึ่งให้ตัน
นี่ skin ในนี่นะสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะ
จริงเหรอ
ใช่
สงครามอ่ะ
Juggernaut อะ สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง กูมีจักรนอแต่กูไม่ได้ใช้
เอาไปแดก โอ้เป็นวีรบุรุษ
ทำไม
มันกรีดล็อกอะไรกันวะ
ไม่รู้สิ
เจอ
เอาล่ะปาระเบิดไปซะรัวระเบิดใส่มัน
ไปเลยกองทัพของจ่าเอ็กดี
ซอ อัพผิดอีกแล้วอัพหมอผิดอีกแล้ว
เฮลเยเฮลเยตายใส่ผี
ตาย
เออ ตายอะตาย นี่แค่ระเบิดแล้วเนี่ย อ๋อ
สิบเจ็ดนาที
Easy.
ได้ฮิวได้ฮิวเขต